กินเมื่อหิว หิวแล้วต้องกิน กินเพียงหายหิวนะคะ เมื่อน้ำดีหลั่งออกมาจากถุงน้ำดีแล้วนะคะ ผ่านเข้าสู่ระบบการย่อยอาหารเป็นน้ำย่อย น้ำย่อยเนี่ยก็จะมีความร้อน ในแผนไทยเราก็จะเรียกกำเดาย่อยนะคะ เมื่อความร้อนเนี่ยทำให้เกิดลมนะคะ เมื่อความร้อนทำให้เกิดลมก็จะทำให้เกิดเสียงจ๊อกๆเมื่อเราหิวนะคะ หากไม่มีอาหารเข้าไปอีกเนี่ยเราก็จะรู้สึกลมร้อนนะคะ พัดขึ้นบนก็จะหิวจนตาลายนะคะ หากไม่กินอีกน้ำตาลในร่างกายของเราก็จะเริ่มลดระดับลงนะคะทำให้เราใจสั่นใจหวิวแล้วก็มือไม้สั่นนะคะ ดังนั้นหิวจึงต้องกินนะคะ แล้วก็กินเพียงหายหิว แล้วก็ทำให้ระบบการย่อยอาหารเนี่ยก็จะย่อยอย่างสมบูรณ์นะคะ ดังนั้นเราเมื่ออิ่มแล้วนะคะ ก็จะทำให้การทำงานในลำไส้ของเราเนี่ยเกิดประสิทธิภาพแล้วก็เกิดประโยชน์ด้วยนะคะ ไม่หิวอย่ากินนะคะ เพราะว่าร่างกายไม่ได้ต้องการสารอาหารที่มากขนาดนั้นนะคะ เมื่อมีการหลั่งน้ำดีออกมาเป็นน้ำย่อย หากกินเข้าไปอีกระบบการย่อยอาหารก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่ย่อยไม่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็ไปติดค้างในลำไส้ใหญ่ของเรานะคะ แผนไทยเรียกว่าอาหารเก่า ซึ่งอาหารเก่าเนี่ยค่ะก็จะสะสมเป็นตะกรันสกปรกอยู่ในลำไส้ของเรานะคะ นานวันเข้าก็กลายเป็นกร่อนเถานะคะ หรือว่าเป็นไขมันสะสมสกปรกนะคะ สะสมอยู่ในลำไส้ใหญ่ของเราทำให้เกิดโรคนะคะ อย่างเช่นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ โรคกรดไหลย้อน แล้วก็การท้องผูกแล้วก็มีกลิ่นปากนะคะ ก็จะเป็นโรคที่ตามมาอย่างมากมายนะคะ ใครที่ชื่นชอบการรักษาแบบแพทย์แผนไทยก็อย่าลืมติดตามหมอกุ๊กนะคะ เรื่องสมุนไพรไว้ใจหมอกุ๊กค่ะ